สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ทำแปลงเพื่อที่จะปลูก หน่อไม้ฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นแปลงเดิมของ มันเทศนะฮะเราได้ เก็บมันเทศออกไปแล้วเนาะ เราก็เลยต้องมาพรวนครับ ตอนนี้ผมจะพรวนให้มันเป็นสองร่องด้านข้างเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นร่องไหม เสร็จแล้วผมก็จะเอาหน่อไม้ฝรั่งปลูกตามร่องนะฮะ ปลูกเป็นร่องคู่เนาะ นะครับ อันนี้ร่องที่หนึ่งนะฮะอันนี้แปลงที่หนึ่งแปลงที่สอง นะอันนี้เป็นแปลงที่สาม นะแปลงที่สาม นะ แล้วทั้งหมดมีอยู่5แปลง เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะอันนี้ผมพรวนจากฝั่งโน้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นร่องนะฮะ ทำเป็นร่องให้เพื่อนๆได้ชม ก็จะใช้เครื่องพรวน นะครับอาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ ใช้เวลาประมาณสัก แป๊บหนึ่งนะฮะในการทำเป็นร่องนะ ไปครับ โอเค ตอนนี้ เราทำ เป็นร่องเรียบร้อยนะฮะ มาดูใกล้ๆเนาะ มีอยู่2ร่องใน1แปลง นะครับ2ร่องใน1แปลงระยะห่างที่50เซนติเมตรนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะฮะ50เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปลูกเป็นคู่นะฮะปลูกเป็นคู่ โดยการปลูกข้างในร่องนี้นะครับปลูกข้างในร่อง ระยะห่างประมาณ1ฟุตนะครับ1ฟุตเท่ากับ30เซนติเมตร ทำไมถึงต้องทำเป็นร่องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาผมปลูกแล้วผมจะได้เติมพวกปุ๋ยต่างๆนะครับ จะเป็นปุ๋ยคอกเป็นแกลบดำหรือเป็นแกลบดิบอะไรก็แล้วแต่เราจะปลูก เราจะเติมเข้าไปในร่องนี้แล้วเดี๋ยว เราเติมเรื่อยๆเขาก็จะเต็มเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เขายังเป็นหลุมเป็นร่องไว้อยู่เพื่อที่จะให้เราได้ เติมอินทรีย์วัตถุเติมปุ๋ยต่างๆนะครับโอเคเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าโดยการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง นะเดี๋ยวผมจะมาปลูกให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ